同学们好，今天我们来学习中文吧。老师โชติกาเครืออิม还是老师โมสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาจีนกันนะคะ คุณครูโชติกาเครืออิมหรือว่า老师โม ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนบทใหม่นะคะ เรามาทบทวนจากคลิปที่แล้วก่อนนะคะ คลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องการสอบถามราคา การตอบราคาใช่ไหมคะ เราจะถามราคา เราจะพูดว่า请问这个多少钱请问这个多少钱แปลว่าขอสอบถามหน่อยค่ะ ขอสอบถามหน่อยครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ และเราจะตอบราคา เราจะพูดว่า这个และตามด้วยราคา และต่อด้วยคำว่าไทจูไทจู这个ราคา และต่อด้วยคำว่าไทจูไทจูเก่งมากค่ะ เราชื่อเห็นคลิปเด็กๆส่งเข้ามาน่ารักมากๆค่ะ และต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบอกวันเกิดของเรา ยังคงใช้ตัวเลขอยู่นะคะ ก่อนอื่นเราไปเรียนรู้คำศัพท์ก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย คำศัพท์นะคะ เรามาเริ่มที่คำว่า ปี เหนียน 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 ปี เดือน 月月月เดือน วัน วันที่ 号号号วันที่ วันเกิด 生日生日生日วันเกิด และการบอกวันเกิดนะคะ เราจะพูดว่า我的生日是นะคะ我的生日是คือวันเกิดของฉันคือนะคะ我的生日是และ คนจีนนะคะเขาจะนิยมใช้คริสตศักราชมากกว่าใช้พุทธศักราชนะคะ พุทธศักราชก็คือ 2563 ใช่ไหมคะ ปีนี้ แล้วคริสตศักราชก็คือ 2020 ใช่ไหมคะ อ่ะ เราจะใช้คำว่า 2020 นะคะ ไม่ใช้ 2563 เนาะ อ่ะ เรามา เรียนรู้การบอกวันเกิดกันเลยค่ะ เราชื่อจะยกตัวอย่างนะคะ การบอกวันเกิดนะคะ我的生日是我的生日是และ ต่อด้วยคำว่าปี เดือนและก็วันที่นะคะอ่ะปีเดือนและวันที่我的生日是2015年5月5号。我的生日是2015年5月5号การบอกวันเกิดนะคะ หรือการบอกวันเดือนปีก็แล้วแต่ คือเราจะนิยมใช้ปี เดือนและก็วันที่นะคะอ่ะ เดือนปีนะคะ เราก็จะเรียงตามตัวเลขเลย 2015 ก็คือ 2015 2 2 0 0 1 คือ e อู่คือ 5 นะคะเออหลิงอีอูเหนียน เหนียนที่แปลว่าปีนะคะอ่ะปีเสร็จแล้วเดือน เดือนเราจะพูดว่า อย่างเช่นเดือนที่ 1 เดือนที่ 2 ถึงเดือนที่ 12 นะคะ คืออีเย่อีเย่ก็คือมกราคมใช่ไหมคะอ่ะเราชื่อบอกว่าอูเย่อูเย่คือเดือนอะไรคะ เดือนที่ 5 ของเราคือเดือนพฤษภาคมอ่ะอูเย่ และตามด้วยวันที่ วันที่ก็คือใส่วันที่ของเราไปเลย และต่อด้วยคำว่า how how ที่แปลว่าวันที่นะคะอ่ะสมมติว่าเกิดวันที่ 5อู่ห้าว เกิดวันที่ 10十号ได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะเราชื่อจะยกตัวอย่างนะคะ เราชื่อจะเกิดวันที่ 2020อ่ะเพิ่งเกิดเลย เพิ่งเกิดเลยปีนี้ จะพูดว่าอย่างไรคะ 2020年เดือนมกราคม 1月วันที่10十号十号นะคะ ง่ายแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้การบ้านของเด็กๆนะคะ คือ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ อัดคลิปวิดีโอของตนเอง บอกวันเดือนปีเกิดของตนเองเป็นภาษาจีน แล้วส่งให้เหล่าชื่อที่เพจด้านล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจ๊เจีย